พร้อมกับวันนี้นะคะแน่นอนเรามีศิลปินถึง สาม ท่านเลยทีเดียวนะคะที่จะมามอบความสุข
ใช่เลย
และก็มอบในส่วนของรางวัลนะคะ แน่นอนว่าของรางวัลเนี่ยน่าสนใจมากๆเราแอบเห็นมาแล้วด้วย
ใช่เลยเป็นขนม ใช่
อ่า
สวยงาม พร้อมลายเซ็นด้วยใช่ไหมพี่จอย
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแฟนคลับของเรานะคะ ต้องได้พบกับกิจกรรมที่บอกได้เลยว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็กลับไปพร้อมๆกับความสุขอย่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราแนะนำในส่วนของศิลปินจาก เอ เอฟ กันก่อนดีกว่านะคะซึ่งทั้ง
ใช่เลยค่ะ
สาม ท่านค่ะ เป็นตัวแทนจาก The Young Bachelor and Single Lady ที่ผ่านมา ใครติดตามบ้างเอ่ย มีใครติดตามใช่ไหมคะ
มีใครติดตามใช่ไหมคะ
ชื่นชอบนะคะ แล้วก็วันนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำความสุขทั้งหมดนี้กลับมาให้กับทุกท่านได้ชื่นชมกันอีกค่ะซึ่งทั้งสามคนของเราวันนี้อ๊อฟ
ค่ะ
นุกนิก และก็นิวตี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขอเสียงปรบมือต้อนรับก่อนละกันนะคะตรงเป็นกำลังใจก่อน แต่ว่าก่อนที่นะคะเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราต้องขออนุญาตกล่าวเรียนกราบเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารจาก True Online ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ คุณจามเจจามรีนะคะ นิตยวันรองผู้อำนวยการฝ่ายตลาดของ True Online นะคะ ขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่น่ารัก แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของ True Online สักเล็กน้อยค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 แหม
แหมขอเสียงตอบรับนิดนึง
รอให้ปรบมืออยู่นะคะ
นึกว่าหุ่นขี้ผึ้งค่ะ ก็ต้อนรับสู่ Meet and Greet วันนี้นะคะ เเรามีใครเคยมางานแบบนี้หลาย ๆ ครั้งบ้างแล้วหรือเปล่าคะ อ่า ใช่ไหม โอเคก็ก็งานลักษณะนี้เป็นงานที่เรามักจะจัดให้กับลูกค้า High Speed Internet ของเรานะคะ ก็ร่วมงานกันง่าย ๆ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นเว็บไซต์เอ้ยเป็นกิจกรรมอันนึง ซึ่งเราผูกปิ่นโตกับทาง ทาง True Music นะคะ ทาง เอ เอฟ Fantasia ซึ่งจะมีกิจกรรมแบบนี้มาให้เราร่วมสนุกกันบ่อยๆ ทีนี้ จะบอกว่าเรากำลังจะมีกิจกรรมอีกอันนึงมาประชาสัมพันธ์ คือเราจะกำลังจะมีดูหนังเรื่อง Harry Potter นะคะ and the Deathly Hallows นะคะ สักประมาณอาทิตย์หน้าปลายๆ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ ถ้าสนใจอยากดูนะคะ แล้วก็ฝากบอกต่อ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เขาไม่ให้ประชาสัมพันธ์ เขาไม่ให้ใช้รูปคุณแฮร์รี่พอตเตอร์คุณอะไรทั้งสิ้น เราก็จะแบบว่าเขียนกันอย่างพื้นมาก ร่วมสนุกกิจกรรมดูหนัง ซึ่งมันอาจจะดูไม่น่าดูเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าอยากดูสรุปแล้วมันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันนะคะ ถ้าอยากดูก็ไปดูกัน ทีนี้มีเกร็ดนิดเดียวมาฝากค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ เพราะว่ามันอินเทอร์เน็ตนี่มันวิ่งอยู่บนสายทองแดงอะค่ะ ถ้าฝนตกอากาศชื้นก็มีโอกาสที่สายทองแดงมันอาจจะขึ้นสนิมบ้างนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกว่าสมมติว่าถ้าการใช้งานมีปัญหาเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะช่วยตัวเองได้ก่อนก็คือเราลองปิดเราเตอร์นะคะ ปิดแล้วก็นับหนึ่งถึงสามสิบในใจไม่ต้องนับเสียงดังนะคะ เดี๋ยวที่บ้านงง นับไป สามสิบ วินาทีเนี่ยนะคะ แล้วเราลองเปิดใช้ใหม่ มันจะมีโอกาสที่มันจะกลับมาใช้เหมือนเดิมได้นะคะ ก็เป็นเกร็ดฝากไว้ในในช่วงหน้าฝนนี้ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้กับกิจกรรมสนุกๆนะคะ น้อง เอ เอฟ สามคนรอที่จะมาสร้างความสนุกสนานให้เราด้วยกันอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณจามรีนิตยวันนะคะ แล้วก็โอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญอ๊อฟนุกนิกและนิวตี้ค่ะนะคะ ตัวแทน